สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small ในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูพระเจ้าของเรานะฮะเล่น support นะเป็น Blitzcrank support นะก็เป็นอีกหนึ่งแชมเปี้ยนที่ เล่นได้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะเพราะว่า skill หลักๆของเขาเลยเนี่ยคือการดึงนะฮะซึ่งถ้าดึงไม่โดนเนี่ย Blitzcrank แทบจะเป็นตัวที่ไร้ประโยชน์เลยนะเพราะฉะนั้น การเล่น Blitzcrank เนี่ยเราต้องมั่นใจในการดึงของเรานะว่าจะดึงโดนนะถ้าดึงโดนโอเคเลนจะชิลมากฮะแต่ว่าถ้าดึงไม่โดนนี่คือจะระเบิดนะฮะเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะฮะว่า ลูกพี่ของเราเนี่ยจะดึงโดนหรือเปล่านะคลิปนี้เจอกับเทสนะฮะ Blitzcrank เจอเทสเนี่ยผมคิดว่าเทสเป็นตัวที่ค่อนข้างดูดีกว่านะเพราะว่าเทสเนี่ย skill ดึงเหมือนกันก็จริงนะแต่ว่าเขาก็ยังมี skill อื่นที่พอที่จะมีประโยชน์อยู่นะฮะ เดี๋ยวต้องมาดูกันฮะว่าจะอู้จังหวะนี้มาดึงเลสนะฮะดึงเลสเพื่อให้ป่าฝั่งตรงข้ามนะฟาร์มช้านะถ้าในกรณีที่เขาเริ่มเลสนะเขาก็จะฟาร์มช้ามากๆนะฮะเพราะว่าเลนล่างจะไม่สามารถช่วยได้แล้วก็ ต้องเริ่มคนเดียวซึ่งมันก็จะช้าแล้วก็นานนะฮะ ดูโอคู่นี้เป็นดูโอซามิล่านะ skin ใหม่นะฮะมองไม่ออกว่าเป็นตัวอะไรนะก็คือซามิล่าซามิล่านี่ก็เป็นแชมเปี้ยน เอ ดี ตัวหนึ่งที่เหมือนจะค่อนข้างที่จะใกล้กลับมาแล้วนะฮะกลับมาอยู่ใน meta แล้วเพราะว่า skill ของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันแต่ว่าอาจจะเล่นยากนะถ้าเทียบกับ ช่วงก่อนๆนะที่ตัวเขาเพิ่งมานะฮะ เจอจิงกับเทสนะฮะก็เป็นตัวที่ไม่ไม่มี mobility ทั้งคู่นะไม่มี mobility ทั้งคู่นะ Blitzcrank ก็จะดึงง่ายนะฮะ เทสนะเดินมาข่มก่อนเพราะว่าคู่ล่างเขาเข้าเลนก่อนนะจังหวะนี้ดึงโดนไปนะเทสตัดตัดใจกดเฟรสวนออกมานะฮะก็ trade เลือดกันไปนะฮะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเข้าเลนก่อนนะเลยทำให้ โดนดันนะซึ่ง Blitzcrank โดนดันนี้แทบจะเล่นยากมากๆนะฮะ Blitzcrank เนี่ยถ้าจะเอาให้ดีเนี่ยอย่าโดนดันนะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราโดนดันเนี่ย wave มันจะเยอะฮะและยิ่ง wave เยอะเนี่ยเราจะไม่มีโอกาสได้ดึงเลยฮะ Blitzcrank ที่ดีคือต้องได้ดันเขานะซึ่งมันจะทำให้ Blitzcrank โอกาสดึงโดนง่ายกว่าการโดนดันนะฮะ เทรสนะตัดใจดึงมาไม่โดนนะฮะดึงไปแล้วแล้วก็มีแดน่ามา gank นะจังหวะนี้ตัดใจต่อยไปได้น่าจะได้เทสมาฮะ แต่ว่าแลกกับซามิล่าไปครับซามิล่าโดนป้อมตีไอ้โดน minion ตีไปเยอะมากนะฮะทำให้ต้องเสียชีวิตนะซึ่งจิงได้ kill ด้วยนะฮะ ไม่ค่อยดีแล้วครับเป็นจังหวะที่ป่ามา gank แต่ว่า เอ ดี ยังตายนะก็ เป็นการจังหวะพลาดนะฮะ แต่ว่าเมื่อกี้จังหวะดึงไปได้แฟดจริงมาก็ถือว่าค่อนข้างดีนะฮะ เทรสนะฮะเดินไปแซลที่เลนกลางนะเพราะว่าเลนล่างเนี่ยโดนดันอยู่นะเลนล่างเนี่ยดันเขาอยู่นะฮะและ เอ ดี ยังไม่มานะเทรสก็เลยหาเวลาว่างๆนะฮะเดินไปแซลเลนกลางนะฮะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะเราเล่น sup เนี่ยเวลาที่ เอ ดี เราไม่อยู่เนี่ยเราไม่มีเหตุผลที่เราต้องมารับ wave เลยนะฮะเราไม่เราไม่มีเหตุผลที่ต้องมารับ wave คนเดียวอ่ะซึ่งเราต้อง ไปทำอย่างอื่นแทนถ้าเราไม่ไม่ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องมาในเลนอ่ะนะก็คือไปเดิน gank ไปเดิน roam ไปเดินตัดวอร์ดนะ มันจะดีกว่าการที่เรามายืนดูดเวลคนเดียวนะซึ่งมันไม่ได้ช่วยอะไรอยู่แล้วเราเป็น support นะ แข่งเล่นยากมากเลยฮะจังหวะนี้มีม้านะพยายามที่จะมาได้ที่เลนล่างนะแต่ซามิล่าเนี่ยมันจะเดินพลาดไปนะโอ้โห คือเขาเลือกที่จะเดินออกระยะป้อมไปฮะซึ่งมันเป็นจังหวะที่แบบ โอ้พลาดมากๆเลยฮะจังหวะเมื่อกี้นี้เนี่ย ไม่ควรเดินออกระยะป้อมนะถ้ารู้สึกว่าจะหนีไม่รอดเนี่ยไม่ไม่ไม่ควรเดินออกนะฮะแล้วเมื่อกี้เหมือนซามิล่าเนี่ยจะมี spell flash ด้วยนะฮะ ผมว่าถ้ายืนในป้อมเนี่ยสามารถที่จะท่าเซียนได้หรือว่าแบบมีจังหวะน่าจะได้แลกอ่ะเออนะฮะเพราะว่า Blitzcrank เนี่ยก็เป็นตัวที่ ซี ซี เยอะเหมือนกันนะฮะ ซี ซี ในการดึง ซี ซี ในการ knock up นะฮะ เจอ เอ ดี แบบนี้นะฮะ support เล่นยากเหมือนกันนะฮะแต่ต้องจังหวะไปเดิน roam แทนแล้วฮะ ถ้า เอ ดี เรารู้สึกว่า เอ ดี เราไม่ไหวจริงๆเนี่ยเราควรไปเดิน roam ช่วยเพื่อนนะ ถ้าไม่ไหวจริงๆนะแต่ถ้าไหวเนี่ยก็ประคับประคองกันไปอะ ถ้าไม่ไหวนี้ต้องช่วยเพื่อนน่าจะดีกว่านะฮะ อืมไดนาตัดสินใจกดแฟดนะมีเอ่อไซรัสนะก็บันตีของไดนาแล้วตัดสินใจกดแฟดใส่ไดนาไปนะเก็บสกอร์ของไดนามาฮะลีซินต้องตัดสินใจกดแฟดเพื่อหนี damage นะฮะ จังหวะนี้มีอารีนะพยายามที่จะมา gank นะฮะชามโดนม้าไปแต่ว่ามีเทรสนะฮะพยายามที่จะมาช่วยเพื่อนเหมือนกันนะต้องตัดสินใจกดแฟดเพื่อเอาชีวิตรอดนะฮะ กด recall ไปได้ฮะไม่น่าจะมีคนมาซ้อนนะฮะ อืมเป็นจังหวะที่เทรสนะเดินมาซ้อนพอดีเลยเกือบเป็นจังหวะที่กล้วยทอดนะฮะเมื่อกี้นี้ ถ้าฆ่าม้าไม่ได้แล้ว Blitzcrank ตายด้วยนี่กล้วยทอดนะบอกเลย เทรสนะฮะ mana หมดจังหวะนี้โดนไดอาน่าพาเข้าไป full combo ใส่ไปแต่มองว่าขาด damage ไปนิดนึงนะ Blitzcrank ดึงไปไม่โดนนะต้องตัดใจจุด ignite หรือเปล่านะแต่เหมือนว่าจะจุดไม่ถึงนะตัดใจเดินเข้าไปจุดนะฮะจิงคิวไปแล้วด้วยนะแต่ว่ามีเกาะของการเดียนนะต้องเข้าไปแลกแทนนะซามิล่าพยายามที่เข้ามาทำ damage นะแต่เหมือนกับว่า มัน damage น้อยเกินไปนะฮะ อุ้ยมีไซรัสนะก็บันติของอาริมานะแล้วก็เข้ามาเก็บสกอร์ของซามิล่าไปนะฮะแล้วก็ตัดสินใจกดกลับไปโดยตะเกียงของเครสนะฮะ จังหวะนี้มีแข้งดึงเรียบร้อยฮะเป็นจังหวะ map มืดนะฮะหลบไม่ได้อยู่แล้วนะจังหวะแบบเมื่อกี้นี้เนี่ยก็เป็นจังหวะดึงแบบเซอร์ไพรส์นะฮะ พยายามที่จะ freeze lane ให้ซามิล่าฮะแต่เหมือนกับว่า wave มันใหญ่เกินไปนะไดอาน่าก็เลยต้องกิน wave นี้ไปหรือเปล่าฮะเรียบร้อยฮะ อุ้ย <laughs> เสียรถไปนะ เทสนี่เดินเกมค่อนข้างบ่อยนะเดินไปแซวเลนนู้นเลนนี้ประจำเลยนะซามิล่าเข้าไปควงผิวอยู่ข้างในนะเก็บสกอร์ของเทสมาได้นะแต่ว่าต้องแลกชีวิตตัวเองกลับไปด้วยนะ โอ้เป็นอะไรที่ไม่ค่อยคุ้มเลยฮะ เอ ดี แลก support เมื่อไหร่ก็ตามนะที่ เอ ดี เราเกมตามเนี่ยเราควรปล่อยให้ เอ ดี อยู่คนเดียวนะให้ได้ฟาร์มบ้างนะฮะถ้า เอ ดี ตามแล้วเราไปยืนดูดเวลด้วยเนี่ยแทบจะยากมากเลยฮะที่จะ comeback กลับมาเนี่ย แต่ว่าก็เสี่ยงโดนได้เหมือนกันนะถ้ายืนอยู่คนเดียวเนี่ย แต่ว่ายืนสองคนเลเวลก็ไม่มีทางตามจิงทันแล้วฮะ แล้วก็ต้องเป็นจังหวะการตัดสินใจของ support แล้วก็ เอ ดี เนี่ยเป็นเลนคู่กันนะ เรียบร้อยฮะมีจังหวะ gank สามชานะพยายามที่จะมา gank ไซซามิล่านะซามิล่าโดนดึงไปเรียบร้อยนะฮะไหลทางต่อต้านนะ อุ้ยดึงโดนม้ามานะจังหวะนี้ทำได้ค่อนข้างดีนะม้าตัดใจกด ulti สวนกลับมาเพื่อจะเก็บสกอร์นะเทสตายไปด้วยนะจะเป็นจังหวะแรกสองต่อสองนะฮะ โอ้ก็ถือว่าเป็นจังหวะ outplay ของลูกพี่เราฮะ support เนี่ยก็เป็นตำแหน่งหนึ่งที่แบกยากมากๆนะเพราะว่า ด้วยตัวของเขาเนี่ยมันไม่มีเป็นไม่มี damage นะเป็นเน้นแบบ ทำจังหวะเสียมากกว่านะ เพราะนั้นมันก็จะแบกยากนิดนึงนะแต่ว่าก็เป็นตำแหน่งที่เล่นค่อนข้างสนุกเหมือนกันนะ ถ้าไม่เจอ เอ ดี ที่แบบ ปากแจ๋วเนี่ยจะเล่นสนุกมากสำหรับ support นะ บางทีเจอ เอ ดี ปากแจ๋วเนี่ยมันก็จะน่าหงุดหงิดหน่อยนะฮะ จังหวะนี้นะฮะเดินมาดักนะ Blitzcrank up เป็นสแกนมาแล้วนะฮะจังหวะนี้ โอ้โอ ไม่ได้ฮะ เป็นจังหวะที่ม้ามาด้วยนะถ้าดึงโดนไปเนี่ยก็อาจจะโดนแก๊งสามชาเข้ามาทำ damage ใส่นะฮะ อาจจะต้องยอมเสียป้อมล่างนะเพื่อเอาพื้นที่ให้ซามิล่าได้ฟาร์มนิดนึงนะม้า no ulti อยู่นะจังหวะนี้ knock up ม้าไปได้นะกด ulti ตัดใจดึงเทสแทนม้านะฮะเพราะว่าเทสตัวค่อนข้างบางเฉียบนะไดอาน่าเข้าไปทำ damage ใส่จิงนะจิงตัดใจกดแฟดเพื่อจะไปเก็บตะเกียงนะแต่เหมือนว่าตะเกียงมันหลุดระยะพอดีอะ ทำให้ต้องเสียชีวิตไปนะโอ้โหแต่ที่น่าเสียดายนะก็คือBlitzcrankได้ shutdown มานะฮะได้มาหกร้อยเลยค่อนข้างรวยนะBlitzcrankตอนนี้เนี่ย เดินมา gank ที่เลนบนนะเกวนนะฮะพยายามที่จะเข้ามาต่อสู้กับอ่าลีซินนะแต่ว่าลีซินโดนซ้อนนะทางด้านของพี่ม้านะฮะโอ้โห พี่ม้านี่อยู่ทุกที่เลยนะฮะ โอ้จังหวะนี้มีการมา gank สามต่อสามต่อหนึ่งนะฮะจังหวะนี้กด ulti ไปพยายาม knock up ใส่จิงนะเพราะว่าจิงเก็บสกอร์จิงมาได้ฮะ โอ้ ทำได้ดีมากเลยนะฮะจังหวะการโดนได้แบบเมื่อกี้นี้เราแลกสามารถแลกเอ่อ เอ ดี กลับมาได้ด้วยเนี่ย ดีมากๆเลยฮะ เป็นจังหวะที่เขาเลือกอยู่นะว่า ใครเป็นตัวแทงป้อมนะแล้วพอรู้ว่าจิงเป็นตัวแทงป้อมเนี่ยเราตัดใจเข้าไปทำ ซี ซี ใส่จิงเลยฮะ ซามิล่าพยายามที่จะมาเก็บสกอร์ของเทรสต่อนะฮะ อืมทำได้ค่อนข้างดีฮะจังหวะนี้อุ้ยไดอาน่าเหมือนจะโชว์พลาดไปฮะ เวลาเราโดนได้เนี่ยเราต้องสังเกตดีๆนะว่าใครเป็นคนแทงป้อมนะฮะแล้วเราก็สวนตัวนั้นไปเลยทำ damage ใส่ตัวนั้นให้ได้มากที่สุดจะได้มีโอกาสแลกกลับมาได้บ้างนะฮะ มีพี่ม้าอู้ยดึงไปไม่โดนนะโอ้โหเป็นจังหวะที่น่าเสียดายมากครับจังหวะเมื่อกี้นี้เนี่ย ถ้าดึงโดนนี่น่าจะได้ ulti ของม้ามานะฮะ อุ้ยอะไรนั่นตัดใจกดแฟดเลยฮะเพื่อหลบ hook ของเทรสนะฮะ ชามโดนจิงไปนะจังหวะนี้จิงไปโอ้โหจิงมันยิงติดคีไปหรือเปล่าจังหวะ damage ครั้งสุดท้ายเมื่อกี้นี้เนี่ยโคตรแรงเลยฮะ โอ้โหโดนเตะกลับมาฮะเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้เนี่ยเฟเกอร์พยายามที่เข้าไปกด ulti ก่อนนะเพื่อทำให้ไซรัสติดใบแล้วค่อยดึงนะแต่จังหวะนี้เหมือนกันว่าจะโดนเองนะฮะแล้วก็โดนเยอะด้วยนะฮะจังหวะนี้เนี่ย ซามิล่าพยายามที่เข้าไปควงผิวอยู่ข้างในนะแต่ว่า damage มันน้อยเสียเหลือเกินนะฮะโอ้โห วิธีเลือกที่เราจะคุมป่าฝั่งไหนเนี่ยก็คือดู object นะว่า ทีมเราเนี่ยสามารถที่จะ fight ตรง object ไหนได้มากกว่ากันนะฮะ อันนี้ Rift เกิดอยู่ตัวเดียวก็มีอันเดียวฮะที่สามารถที่จะมาคุมได้นะ เราไม่สามารถเลือกที่จะคุมป่าทั้งสองฝั่งได้นะเราเลือกคุมได้แค่ป่าฝั่งเดียวนะเพราะว่าวอร์ดเกมนี้เนี่ยมันน้อยนะฮะ แล้วมันถูกเคลียร์ได้ง่าย เพราะฉะนั้นต้องคุมแค่ป่าฝั่งเดียวว่าถ้าจะเอาให้สว่างจริงๆเนี่ย นี่ทาเซียนไปฮะ damage ขาดไปฮะน่าเสียดาย โหเมื่อกี้ทำดีมากนะแต่เหมือนว่า damage ขาดไปฮะซามิล่า damage น้อยมากเมื่อกี้นี้เนี่ย อู้หูแฟดดึงไปฮะจังหวะนี้ โอ้กด ulti โดนไปแต่เหมือนว่าทีมเนี่ยไม่มี damage follow up เลยฮะ โหน่าเสียดายมากฮะจังหวะเมื่อกี้นี้ จิงก้าเล่นมากเลยนะฮะดูจากการเล่นของเขาเพราะว่ามีตะเกียงของเทสเนี่ยแหละที่จะทำให้เอาชีวิตรอดกลับไปได้นะ เวลาเราเล่นเทสฮะ เราควรที่จะ มีจังหวะที่ไปอยู่หลัง เอ ดี แล้วก็ปาตะเกียงให้ เอ ดี ให้ เอ ดี รับ wave หรือว่าให้ เอ ดี กล้าเล่นเนี่ย มันจะเป็นจังหวะที่เจ๋งมากๆเลยซึ่ง เอ ดี ชอบมากเลยนะคือการที่เทสรู้งานเนี่ย ไม่ใช่มายืนข้างๆกันฮะแล้วก็คอยโยนตะเกียงให้แบบข้างๆอ่ะ มันช่วยอะไรไม่ได้อะ ต้องมีจังหวะที่แบบ ไปอยู่ไกลๆแล้วก็โยนตะเกียงให้เพื่อนนะฮะ ทีมของเฟเกอร์เนี่ยถามว่าสู้ได้ไหมก็สู้ได้ฮะแต่ว่าจะไม่ใช่ตอนนี้นะอาจจะต้องฟาร์มไปก่อนแล้วรอจังหวะที่ไดอาน่าเนี่ยทำสวยจริงๆซามิล่าทำสวยจริงๆเนี่ย ผมว่ากลับมาได้ฮะยังไม่ได้ขาดขนาดนั้นนะแต่ว่าจังหวะที่แพ้ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นจังหวะที่แบบ fight กันแบบไม่ครบอ่ะมันเลยแพ้นะจังหวะนี้มีการมาดักอะ หมับเข้าให้นะดึงโดนนะมี charm ของอาลีตามต่อนะ damage ยังพอได้อยู่อะจังหวะดักจับเรื่อยๆดัก hook เรื่อยๆนะ โอ้เหมือนจะมีการเปิดบารอนนาชอนะแต่วนก็ว่าจะดีหรือเปล่าวะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเสียแค่ sup นะฮะมันไม่ได้เสียตัว damage นะฮะ แต่ว่าน่าจะเป็นการตัดสินใจของทีมมาที่เลือกที่จะเปิด Baron เพราะว่าถ้าไม่ได้ Baron เนี่ยก็โอกาสชนะเกมก็น้อยลงนะฮะ ได้ Baron ตัวนี้ไปด้วยครับเพราะว่าในป่าเนี่ยไม่ในในหลุม Baron ไม่มีวอร์ดนะ ทำให้พี่ม้าเนี่ยไม่เห็นว่าเลือด Baron เหลือเท่าไหร่แล้วเลยลาดไม่ได้อะ อุ้ยดึงโดนเกวนไปฮะจังหวะนี้ โอ้โห เล่นดีมากเลยนะทั้งห้าคนนี้เนี่ย คือเกมตามนะฮะแต่ว่าไม่ยอมที่จะแบบปล่อยให้เกมตามไปเรื่อยๆอ่ะ ทำได้ดีมากฮะในการจังหวะเปิด Baron แล้วก็จังหวะการสวน teamfight ไปนะฮะกลับมาเลยฮะแป๊บเดียว นะฮะ นี่นะเล่นเกมด้วย macro นะฮะคือต่อให้เราตามแค่ไหนเนี่ยเราก็ยังสามารถกลับมาได้อยู่นะฮะถ้าเรามี macro มีการอ่านเกมที่ดีเนี่ย กลับมาได้ฮะไม่ใช่ว่าจะแพ้เลยนะ แต่ถ้าเกมไหนที่เราเล่นด้วย skill play เล่นด้วยการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อย่างเดียวเนี่ย เมื่อไหร่ที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เกมตามเนี่ยเราจะกลับมายากมากอะถ้าเราไม่ใช้ macro เล่นอะ Blitzcrank เนี่ยก็ถือว่าเป็น support ที่ค่อนข้างที่จะเคาน์เตอร์พวก sup เลี้ยงมากเลยนะฮะ sup เลี้ยงนี่จะไม่ค่อยชอบ support Blitzcrank มากๆเลย นะเวลาเราเจอ sup เลี้ยงอู้หุยอุ้ยเกวน reflex วัยรุ่นจัดเลยฮะเมื่อกี้นี้เนี่ย ไม่รู้ว่า reflex วัยรุ่นหรือว่ามีวอร์ดอยู่ในพุ่มนะฮะมีวอร์ดอยู่ในป่าอย่างเงี้ย แต่เมื่อกี้เนี่ยเป็นการดึงจาก map มืดแล้วเขาก็กด skill หลบได้อะ reflex แบบ เอาหนักจัดเลย Blitzcrank เนี่ยต้องหามุมดึงดีๆนะฮะไม่ใช่ไปยืนในกลางเลนแล้วก็จะพยายามไปดึงเขานะมันดึงไม่โดนนะฮะกลางเลนเนี่ยต้องยืนในพุ่มเท่านั้นนะฮะ เก็บสกอร์ของจิงมาได้ฮะทำให้ damage ฝั่งนู้นเนี่ยอาจจะ drop ไปนะมีพี่ม้านะเข้ามาหลุดเดี่ยวอยู่ข้างในนะต้องตัดใจตายไปนะฮะ โอ้ น่าเสียดายนะที่ไม่เห็นว่าจิงตายได้ยังไงนะฮะแต่ว่า ฆ่าฝั่งตรงข้ามได้สามตัวโดยที่เลือดเต็มทั้งทีมเนี่ยมันแบบมันบ้าไปแล้วนะทางทางที่เกมตามเนี่ย <laughs> ping รัวๆเลยครับ ping สมิล่าถอยรัวๆเลยสมิล่าพยายามที่จะเข้าไปเอาป้อมนะ <laughs> โอ้โหต้องตัดใจเสียแฟดด้วยฮะ เพื่อนมาซ้อนทันนะจังหวะนี้จะเป็นการกว่าการโยนหรือเปล่าเรียบร้อยฮะโอ้โห โอ้ผมเหนื่อยกับเซมิล่าคนนี้มากเลยฮะอุ้ยไดน่าเข้าไปทำเซียนข้างในนะทำให้เก็บสกอร์กลับมาได้สองคนนะฮะแล้วก็มีรีซินนะเข้าไปเตะเกวนออกมา โอ้โห ไม่ว่าสมิล่านะจะเหม็นเท่าไหร่นะเพื่อนก็ยังสามารถที่จะแบกเขาได้อยู่นะจะแบกได้จริงหรือเปล่าจังหวะนี้เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเข้ามา all in ใส่เลยนะแต่ว่าก็ยังเสียชีวิตไปนะโอ้โห เป็นจังหวะ fight สามต่อห้านะจังหวะนี้เนี่ยพูดได้เต็มปากเลยนะ หน้าที่ของ support ในช่วงกลางเกมเนี่ยก็คือการคุมพื้นที่คุมป่าคุมวอร์ดอะไรให้เพื่อนนะแล้วก็หาจังหวะการเปิดจังหวะให้เพื่อน นะ นั่นแหละหน้าที่ของ support Support นี้เขาวัดกันที่จังหวะการเปิดเลยนะว่าใครเหนือกว่าใครเนี่ย ถ้าทำจังหวะให้เพื่อนได้เนี่ยก็ถือว่าเป็น support ที่เจ๋งแล้วฮะ ทำให้เพื่อนเล่นง่ายทำให้เพื่อนได้แบบชนะ fight โดยง่ายอ่ะ ก็ถือว่าเจ๋งแล้ว แต่ละตัวก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันฮะ Blitzcrank นี่ก็คือต้องดึงให้โดนนะต้องเข้าไปกด ulti กลาง fight เพื่อทำให้ฝั่งตรงข้ามเสียจังหวะนะ พยายามมาดึงใน map มืดนะ Blitzcrank นะจะไม่ดึงในเลนนะ ดึงในเลนนี่แทบจะดึงไม่โดนแล้ว หูแดน่าแรงมากเลยฮะ damage ค่อนข้างตกใจเหมือนกันนะว่า Baron ตัวนั้นนี่มันทำให้เกมเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยนะมันคือจังหวะของ Blitzcrank เลยนะจังหวะ Baron เนี่ย เป็นจังหวะที่ Blitzcrank เนี่ยไปดึง Thresh นะฮะแล้วก็เก็บสกอร์ของ Thresh มาได้แล้วเพื่อนก็ตัดสินใจเปิด Baron ต่อมันเลยทำให้เกมเปลี่ยนไปเลย เนี่ยคือ support ที่สามารถแบกได้ นะ มันจะแบกในรูปแบบนี้นะมันไม่ใช่แบกในรูปของการฆ่านะ มันจะแบกในรูปของการทำจังหวะการทำให้เพื่อนเล่นง่ายนะฮะ support เนี่ยนะมันก็เลยเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างแบกยากนะ แล้วแบกเนี่ยก็คือไม่ได้แบกแบบ ไม่ได้แบกแบบเปิดเผยอ่ะมันคือแบกแบบหลบในอ่ะหลบซ่อนอ่ะอะไรอย่างเงี้ยนะก็จบแล้วนะสำหรับ Blitzcrank ของ Faker นะก็ถือว่าเป็นการเล่นที่แบบค่อนข้าง perfect นะสำหรับผมคิดว่าเล่นดีมากๆเลยนะ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะที่เข้ามารับชมจนจบนะใครมีคอมเมนต์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณครับ